ชอบเมคอัพตัวเองวันนี้มากเลยอะ วันนี้นะคะ เรามีสัมภาษณ์งานตอนบ่ายสอง คือจะบอกว่า ตอนนี้ขี้เกียจมากเลย คือยังกินข้าวไม่เสร็จกำลังรีบกินข้าว พอตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องรีบไปแต่งหน้า คือยังดีที่แบบที่ทำงานที่บริษัทเขาอะ เออ มันเดินทางสะดวกนะคะ แต่ว่าสายก็แบบ คือไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันไหม แบบขี้เกียจแต่งหน้า เพราะแบบว่ามันออกไปข้างนอกแบบแป๊บเดียวอะ อันนี้คือออกไปสัมภาษณ์งานหนึ่งชั่วโมงแล้วก็กลับเลย แล้วก็แบบว่าขี้เกียจแต่งหน้า เพราะว่าเดี๋ยวแต่งก็ต้องมาล้าง เพราะแบบมันแต่งแป๊บเดียว เพื่อแบบ ออกไปแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องแต่งอยู่ดีนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังรีบกินข้าว แล้วก็เดี๋ยวออกไปข้างนอก คิดว่าออกได้ช้าสุดประมาณบ่ายหนึ่งครึ่ง แต่คิดว่าจะออกเร็วกว่านั้นแหละ แม้ก็ต้องเผื่อเวลาบ้าง เพราะว่าเราไม่รู้ว่า <laughs> ไม่เคยไปบริษัทเขานะคะ คือเขาก็บอกทิศทางมาแล้วแหละ แต่ว่า มันก็อาจจะเหมือนหายากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้บ่ายหนึ่งห้านาทีนะคะ โอ้ยลืมเติมลิปสติก ลืมทาลิปสติก แต่ว่าก็คือแต่งหน้าเสร็จแล้ว เหลือเติมลิปสติกเนาะ แล้วก็ จะเหลือเก็บของนิดนึง แล้วก็จะออกไปแล้วเมื่อกี้ได้ยินเหมือนเขาเอาของมาส่งหน้าห้องนะคะ ก็เลยคิดว่าอาจต้องเสียเวลาขนของเข้าห้องก่อนแป๊บหนึ่ง ก็อันนี้เป็นน้ำที่สั่งไปนะคะ เดี๋ยวเรายกเข้าห้องกันก่อนแล้วก็ออกไป ก็ตอนนี้นะคะเต็มตัวเสร็จเรียบร้อยกำลังจะออกไปแล้ว ก็ตอนแรกจะไป บี ที เอส แต่เห็นว่า เออเรียกแกร็บมันถูกกว่านะคะ เพราะว่าถ้าไป บี ที เอส ต้องนั่งวินไปลง บี ที เอส แล้วก็เดินใช่ไหม แต่ว่าเรียกแกร็บมันสะดวกกว่า เพราะมันแบบไปแบบ เออรอบเดียวแบบไม่ต้องต่ออะไรเพิ่มแล้วก็ถูกกว่าด้วยนะคะ ไม่รู้ใครเป็นกันบ้างไหมแบบว่า คือตอนนี้อยากกลับห้องมากเลยแต่ยังไม่ได้ออกจากห้อง คือแบบขี้เกียจแบบขี้เกียจออกจากห้องอ่ะ ก็เลยแบบ แบบรู้สึกเอออยากรีบไปแล้วก็อยากรีบกลับห้อง ก็เดี๋ยววันนี้สัมภาษณ์เป็นไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือ ก็พอ อืม อืม
안녕하세요.
ก็อันนี้ไปสัมภาษณ์เสร็จ นานแหละ แต่ว่าสายไปนั่งคาเฟ่มานะคะ แล้วก็เพิ่งกลับห้อง ก็จะเล่าที่ไปสัมภาษณ์วันนี้ให้ฟังเนาะ ก็คือวันนี้เราไปถึงประมาณทรายก็ไปถึงแบบก่อนครึ่งชั่วโมงอะก็ไปถึงเร็วอยู่นิดนึง แล้วก็ ไปถึงก็คือเขาก็ให้สัมภาษณ์กับเหมือนเป็นตัว Art Director นะคะ ก็ไปถึงก็รออยู่แป๊บหนึ่งเพราะเขาติดคุยงานแล้วเราก็ไปถึงก่อนเวลาด้วยแหละ ก็คุยสัมภาษณ์กันประมาณ สี่สิบ นาที คือเขาบอกว่าเหมือนที่เขานัดเขาไปเนี่ย เพราะว่าเหมือนเขาก็อยากทำความรู้จักเรา แล้วก็เหมือนอยากจะดูว่าแบบเออเราเป็นคนยังไง จะเข้ากับที่นั่นได้ไหมอะไรก็สัมภาษณ์แบบประมาณครึ่งชั่วโมงสามสิบสี่สิบนาทีอะไม่เกินนี้นะคะ ก็เหมือนคุยแล้วก็ คุยเรื่องประสบการณ์ที่ทำมาแล้วก็ มีคุยโชว์เรื่อง portfolio ว่าเออเราทำงานอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คือก็คุยเสร็จเขาก็เหมือนว่าโอเคเดี๋ยวขอให้ทำ test ก็คือเดี๋ยวทรายต้องทำ test แล้วก็ส่งไปให้เขาแต่ประเด็นก็คือเขาว่าเขาจะแบบไม่กำหนด deadline ให้เรากำหนดเองว่าเราจะส่งเมื่อไหร่ คือตอนเนี้ยที่ ทรายไม่ได้กังวลเรื่อง deadline มากแต่ทรายคือไม่ว่างจริงๆ เพราะว่าพรุ่งนี้ทรายต้องส่ง งานฟรีแลนซ์นะคะ เป็นตัว draft แรกให้ลูกค้าแล้วก็คือคือวันเนี้ยกับพรุ่งนี้คือต้องทำแล้วคือวันนี้ก็มีสัมภาษณ์อีกอันนึงพรุ่งนี้ก็มีสัมภาษณ์อีกก็คือค่อนข้างยุ่งมากฉะนั้นกว่าจะได้ทำตัว test จริงๆก็คือแบบ วันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย ฉะนั้นทรายก็เลยแบบคือเขาบอกว่าให้เมลไปบอกเขาเลยว่าเออเราคิดว่าเราจะส่งได้วันไหนแล้วก็เหมือนว่าจะ present แบบจะเข้าไป present หรือจะ present ออนไลน์ก็เหมือนเราจะเรา ซึ่งทรายก็เลยกำลังคิดอยู่ว่า คือถ้าทรายทำจริง คืออย่างเร็วอ่ะมันก็จะได้ประมาณวันพุธอะไรอย่างงี้มั้ง เพื่อให้เรามีเวลาด้วย แต่เราก็ไม่รู้ว่า มันจะทันไหมก็เลยเดี๋ยววันนี้คิดก่อนเพราะว่านี้คงต้องเคลียร์งานให้ได้ก่อนแล้วเราก็ถึงแบบพอจะประเมินได้ว่าเหมือนแบบมันจะเสร็จพรุ่งไหนแล้วพรุ่งนี้ค่อยแบบเมลไปแจ้งเขาว่าโอเคเราจะทำ test เสร็จวันไหนนะคะ ก็ คือ สำหรับ ที่เนี้ยก็รู้สึกโอเคโดยรวมก็คือเขาก็ค่อนข้างมีความเป็นเหมือนมืออาชีพในสายงานที่ทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วก็คือออฟฟิศไม่ได้ไกลบ้านทรายมากนะคะ ก็คือออฟฟิศสามารถแบบเดินทางไปค่อนข้าง ก็ถ้าไปรถไฟฟ้าก็ เดินไกลอยู่นะ เดี๋ยวนะ คือกำลังคิด เพราะว่าวันนี้ทรายนั่ง Grab ไปใช่ไหมคะ ก็คือ Grab มอไซค์มันก็เลยค่อนข้างเร็วแล้วก็สะดวกไม่ต้องหลายต่อ แต่ว่าถ้าสมมติแบบไปรถไฟฟ้าเราคือทรายต้องนั่งวินไปรถไฟฟ้าแล้วก็เดินนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้ไกลมากหรอกเอาจริง คือก็อยู่ในระดับที่แบบโอเครับได้นะคะ แล้วก็ เหมือนเนื้องานที่ทำก็ค่อนข้างโอเค ก็มีความ challenge หน่อยอะไรเงี้ย แต่ก็คล้ายๆกับที่ทำมาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ดูค่อนข้างมีความแบบ open อะไรเงี้ย คือทรายรู้สึกว่าเขาก็คือเหมือนทำงานที่มาแบบด้านครีเอทีฟอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ คือเขาก็จะมีความแบบค่อนข้าง open ในเรื่องของแบบการแบบ เสนองาน การคิดงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือส่วนตัวรู้สึกว่าโอเค ถ้าได้ที่นี่ก็อาจจะโอเค เพราะว่า เรารู้สึกว่า mindset ของเขาค่อนข้าง ไม่ได้ขัดกับเรา อะไรประมาณเนี้ย คืองานก็คือเป็นงาน แต่ว่าเขาก็จะไม่ได้เข้ามา รู้สึกเขาจะไม่ได้มาจุกจิกเกินไปอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ทีนี้ก็คือเหมือนเราเคยพูดไปก่อนนี้ว่าตัวสายเองก็คือมองหางานที่ ค่อนข้างเป็นไฮบริดหรือว่า ทำงานที่บ้านได้ เพราะเรารู้สึกว่าการเดินทางเข้าออฟฟิศมัน ไม่จำเป็น คือแบบเป็นไปได้ก็ไม่อยากเลี่ยง คือ คือมันนอกจากจะเหนื่อย แล้วมันก็ต้องใช้เงิน แล้วมันก็แบบเพิ่มความเครียดด้วยนะ เพราะเรารู้สึกว่ามันเหนื่อย แล้วเราก็จะไม่มีเวลาให้ตัวเองอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะแบบรู้สึกเครียด เพราะเหมือนชีวิตก็จะมีแต่งานอะไรเงี้ย แล้วก็คือที่นี่ก็คือเข้าออฟฟิศห้าวันนะคะ ก็คือเข้าออฟฟิศเต็มเวลา แล้วก็ คือเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้เคร่งเรื่องเวลามาก คือเข้างานสิบโมง แต่บางคนก็เข้าสิบเอ็ด คือเหมือนก็ส่วนมากก็เข้าสิบเอ็ดกันอะไรอย่างงี้ แล้วก็เลิกงานทุ่มนึง ซึ่งตัวสาย ก็เลยกลางๆกับที่นี่ เพราะในเรื่องของการเข้าออฟฟิศ เพราะว่าเราตอนนี้เรารู้สึกว่าเรายังสามารถมีตัวเลือกได้นะคะ แต่ก็คิดว่า โอเค แต่ ด้วยหลายๆอย่างมันก็ค่อนข้างโอเคกับเรา เราก็เลยคิดว่าโอเค งั้นเราจะยังทำ test ส่งไปให้เขาอยู่ แต่ทีนี้ก็ เดี๋ยววันนี้ตอน ก็คือพอสัมภาษณ์เสร็จก็ไปนั่งคาเฟ่ประมาณแบบเกือบบ่ายจนถึงเกือบบ่ายสี่แล้วกลับห้องมานะคะ แล้วก็วันนี้เรามีสัมภาษณ์ห้าโมงครึ่ง ซึ่งที่จะสัมภาษณ์เนี่ย เขาเป็นแบบ work from home เขาบอก work from home ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็เดี๋ยวรอดูว่าที่นั่นเป็นยังไงนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้มีสัมภาษณ์อีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งที่สัมภาษณ์พรุ่งนี้ก็เป็นเข้าออฟฟิศห้าวันเหมือนกัน เข้าออฟฟิศแบบ full time แล้วก็ ไม่รู้อะรู้สึกคือเท่าที่คุยกับ เอช อาร์ มา รู้สึก culture เขาอาจจะไม่ตรงกับเราอะไรเงี้ย เพราะว่ารู้สึกแบบมัน ดูแบบวุ่นวายอะเขาคือ เอช อาร์ ว่ามันแบบ เร็วอะไรเงี้ย เร็วแบบอาจจะเร็วจนแบบ เร็วเกินไปแบบไม่มีเวลาให้คิดงานแบบดีๆอะไรเงี้ย ก็เลย ต้องดูก่อนนะคะ คือเร็วมันก็เป็นได้แบบหลายอย่าง แต่ว่าเร็วที่แบบดูวุ่นวายอะไรเงี้ย มันก็อาจจะแบบไม่ใช่สไตล์เราเท่าไหร่ แล้วก็ด้วยความที่โดนเลื่อน สัมภาษณ์มาสองรอบ เราก็เลยไม่ค่อย positive กับที่นี่แหละ คือเขาเลื่อนสัมภาษณ์เราใช่ไหม แล้วแบบพอเขาเลื่อนสัมภาษณ์ก็คือแบบ หรือเขาแบบก็ไม่ได้รีบหาคน หรือแบบ เขาก็แบบไม่ได้อะไรกับเรามากอะไรเงี้ย คือ เอช อาร์ เขาก็ยังมีความเกรงใจนะแต่แบบ คือการที่แบบเลื่อนไปเลื่อนมาทั้งที่มันก็ตกลงกันไปแล้ว มันก็ รอบเดียวยังพอเข้าใจได้ แต่พอสองรอบปุ๊บก็เริ่มดูแบบไม่ค่อยมืออาชีพแล้ว คืออ่ะอย่างน้อยก็คือนัดแล้วก็ควรสัมภาษณ์ให้มันเสร็จถึงคุณจะแบบมีงานสำคัญอะไรก็ตามอะไรเงี้ย ก็เลย ที่สำหรับพรุ่งนี้ก็เลย ก็มีไมนัสอยู่ในใจนิดหน่อย แต่ก็คือต้องรอดูก่อนว่าสัมภาษณ์แล้วเขาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวตอนนี้ก็คือ ชิลเล่นอยู่เพราะว่าเหนื่อยแหละ <laughs> ไปสัมภาษณ์มาก็เลย เอ่อตอนนี้ก็ชาร์จแท็บเล็ตไว้เตรียมรอสัมภาษณ์นะคะ คือด้วยความที่เราเพิ่งไปสัมภาษณ์มา เราก็เลยเหมือนเตรียมทุกอย่างไว้แล้ว แล้วทรายก็คือเมื่อคืนกับเมื่อเช้าก็หาข้อมูลของที่ที่จะไปสัมภาษณ์ไว้พอสมควรนะคะ แล้วอย่างที่ที่จะสัมภาษณ์วันนี้คือบริษัทเขาค่อนข้างใหม่เปิดมาประมาณแบบปีเดียวปีกว่า ข้อมูลก็เลยแบบไม่ค่อยมีนะคะ อย่างที่ที่ไปสัมภาษณ์มาเมื่อตอนบ่ายเนี่ย เขาก็เปิดมาประมาณเกือบสิบปีแล้ว ก็เลยมีผลงานมีข้อมูลอะไรให้ดูพอควร แต่อย่างที่ที่กำลังจะสัมภาษณ์อีกที่หนึ่งตอนเย็นเนี่ยแบบเพิ่งเปิดนะคะ ข้อมูลก็เลยน้อยมาก เราก็เลยแบบว่า ก็รอดูรอคุยแล้วกัน ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แบบ แต่งหน้า แล้วก็แบบแอบเสียดายนิดนึง แต่ก็แบบพรุ่งนี้มันก็ เวลาแต่งหน้าก็อยากออกไปข้างนอก แต่ก็ไม่รู้จะออกไปไหนนะคะ คือช่วงนี้มันแบบไม่มีหนังน่าดูเข้าด้วยอะแบบ ถ้ามันมีหนังน่าดูเข้าคงไปเข้าอะคือตอนนี้มันมีแฮร์รี่พอตเตอร์ภาค The Azkaban นักโทษแห่งอัซคาบันเข้า แต่ว่า คือแบบตอนแรกก็อยากไปดูแหละ แต่คือเรารู้สึกว่าด้วยความที่เราดูเมื่อนานมาแล้วอะแฮร์รี่ แล้วเราก็แบบ จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้แหละ แบบรู้สึกว่าถ้าอยู่ไปดูภาคนี้เลย แล้วเราก็จำเนื้อหาของภาคก่อนหน้าไม่ได้ คืออย่างตัวนิยายอะแฮร์รี่อะทรายอ่านจนถึงแบบเล่มภาคเจ้าชายเลือดผสมบางเราก็คืออ่านไม่จบเราก็ไม่ได้อ่านต่อ แล้วก็แต่ก็ดูหนังครบ คิดว่าดูหนังครบนะ แล้วก็ มันก็นานอะเอาจริงก็เลยแบบแล้วหนังใหม่ที่เขาก็แบบรู้สึกไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวรอตอนนี้ก็รอสัมภาษณ์ตอนเย็นอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ เออเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง คือเรารู้สึกว่าอันวันที่ด้วยความที่ไปสัมภาษณ์วันนี้มันไม่ได้เครียดหรือกดดันมากเกินไป มันก็เลยทำให้แบบ ไม่รู้สึกเหนื่อย เข้าใจไหม <laughs> บางที่คือแบบ โอ้โห สัมภาษณ์นานรอนาน แล้วแบบคำถามก็คือแบบกดดันมากอะไรเงี้ย มันก็จะแบบทำให้เรารู้สึกเหนื่อย อย่างวันนี้ถึงแบบเออต้องออกไปข้างนอก แต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้แบบใช้พลังงานแบบเยอะเกิน เกินจำเป็นหรืออะไรอย่างงี้เนาะ ก็เดี๋ยวรอสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็เพิ่งสัมภาษณ์เสร็จกับอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นที่ที่สัมภาษณ์ออนไลน์ แล้วก็ work from home ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยคือก็สัมภาษณ์ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็ว เพราะว่าเราก็มีโชว์ port ไปนิดหน่อย แล้วเขาก็ถามว่าแบบ เออที่เราก็ไม่ได้ถามลึกมาก ก็เลยรู้สึก อืมหรือเขาแบบไม่ค่อยสนใจเรานะ เพราะเขาก็ถามว่า เออที่ผ่านมาเป็นยังไง แล้วเขาก็แบบว่า อืม เราแบบ มีความรู้ เอส อี โอ นู่นนี่นั่นแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนพวก Digital Marketing คือเรา คือเขาก็ถามแบบ ว่าเราจุดขายคืออะไร ที่คือเขาบอกว่าเราอะเรียกเงินเดือนสูงสุดใน candidate ที่แบบสมัครไป เราก็บอกคือคือความจริงอะทรายอะเลือก เรียกเงินเดือนอะต่ำกว่าที่ล่าสุดที่เคยทำประจำด้วยนะ ที่เลือกต่ำไปเพราะว่าโอเค ที่เนี่ยมันให้ work from home ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยแบบ ค่อนข้างมีความอยากได้ ก็เลย lower เงินเดือนลง นี่คือ แต่เขาก็ แบบ บอกว่าเราอะแพงสุดที่เรียกไป เราก็เลยแบบ หรือเขาก็จะรู้สึกว่าเราแพงไปหรืออยู่ดีหรือเปล่า เขาก็เลยเหมือนแบบอาจจะยังไม่ค่อยชัวร์ แล้วทีนี้ก็ แต่คือลักษณะงานเขาบอกว่างานลูกค้าเขาก็คล้ายๆกับที่เราทำมาเนี่ยแหละ แต่ก็คือบริษัทค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วเราก็แบบไม่แน่ใจว่าเขาจะมี management ที่ดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย กลางๆกับที่นี่ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ดูเขาแบบไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เหมือนแบบคือทุกคนน่าจะเข้าใจได้เวลาไปสัมภาษณ์งานแล้วแบบถ้าเขาไม่ค่อยถามเยอะหรือแบบไม่ได้ถามอะไรมาก ก็เลยจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เขาไม่ค่อยสนใจตัวเรา ก็คงไม่ได้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า แล้วคือที่เนี่ยทรายไม่มีทำ test เลยนะคะ ก็คือเขาโทรเหมือนวันที่ส่งใบสมัครไปอะเขาก็โทรมาเลย แล้วก็นัดสัมภาษณ์วันนี้ แล้วก็ไม่ได้มีทำ test อะไรเขาแล้วเมื่อกี้เขาก็เหมือนเราก็มีถามไปว่าโอเค ในทีมมีอะไร คือก็ถามคำถาม basic อะในทีมมีตำแหน่งอะไร แล้วก็สไตล์การทำงานเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ช่วยให้เราเหมือนแบบช่วยตัดสินใจได้ในระดับหนึ่งว่าที่นี่มันจะเหมาะกับเราไหม แต่ทรายก็ไม่ได้ถามอะไรเยอะมาก เพราะรู้สึก energy เขาแบบ เหมือนเขาเหนื่อยมากอะอะไรเงี้ย หรือมันเย็นแล้วเขาเหนื่อยไม่รู้ เราก็แบบว่า เออ เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเขาสนใจเขาก็จะติดต่อกลับมา แต่เขาบอกเลยนะว่าเขาจะแบบเหมือนไปเทียบเหมือนแบบ เขาใช้คำว่าเหมือนไปเทียบความสามารถเรา กับ range เงินเดือนกับคนอื่น อะไรประมาณเนี้ย คือเขาไม่ได้ใช้คำว่าความสามารถหรอกแต่เขาใช้คำว่า อะไรสักอย่างอะที่มันก็หมายความว่าแบบก็ดูว่า เหมือนดูว่าเราทำอะไรได้บ้างแล้วก็เทียบเงินเดือน คือมันก็จะไปเทียบกับคนอื่นว่าอะไรเงี้ย ซึ่งก็เข้าใจก็เข้าใจได้มันเป็น process ปกติทรายก็เคยแบบ เจออะไรแบบนี้แล้วนะคะ ที่ที่เหมือนสุดท้ายเขาน่าจะไปได้คนที่ที่ถูกกว่า แล้วก็อาจจะแบบเออ ทำได้พอกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็ก็เคยโดนเท ก็เลยที่นี่ก็ไม่ค่อย positive มากนะคะ แต่ก็ถือว่าสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็เลยเราเมื่อกี้มี เอช อาร์ อีกที่หนึ่งโทรมาแล้วก็คือตอนโทรมาคือกำลังจะเข้าประชุมพอดีอะคือแบบมีทั้งวันไม่โทรโทรมาวันนี้ใช่แล้วเขาก็โทรมาถามว่า เอ่อ พรุ่งนี้มีประชุมมีแบบนัดสัมภาษณ์กัน confirm นะทรายก็โอเค confirm แล้วเขาบอกว่าเนี่ยแบบเออให้ส่งฟอร์ม application ให้ด้วย ซึ่งทรายส่งไปแล้วตั้งแต่สองวันที่แล้วทรายก็เลยบอกเขาว่านี่ส่งไปกลับไปตอบกลับไปในเมลเดิมเลยนะคะ แล้วเขาก็แบบเอ้ยไม่เห็นอ่ะก็ยังเดี๋ยวขอไปเช็คดูอะไรอย่างงี้ทรายก็แบบโอเคค่ะรีบรีบตัดสายเพราะตอนนั้นคือมันเข้า join meeting แล้วอะก็เลยแบบ จังหวะนรกมากนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เหลือสัมภาษณ์ที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็แบบ คือตอนนี้กลายเป็นว่าที่ที่อยากได้มากที่สุดคือ รู้สึกไม่ค่อยอยากได้แล้ว แล้วก็ที่ที่ไม่คาดหวังมากที่สุดก็คือเมื่อวานเมื่อที่ไปสัมภาษณ์มา วันนี้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือกลายเป็นว่ารู้สึกถูกโฉลกที่สุด แต่มันก็พูดยากแหละเวลาแบบ ก็เข้าใจเขานะถ้าแบบทำไมเขาอยากเรียกเข้าไปสัมภาษณ์ตัวต่อตัว เพราะว่ามันจะเหมือน เห็นแบบอีกคนแบบจริงๆอะว่าลักษณะบุคลิกนิสัยเป็นยังไงอะไรเงี้ย กับสัมภาษณ์ออนไลน์บางทีมันก็อาจจะแบบแสดงออกได้ไม่เต็มที่หรือแบบไม่ได้เห็นทุกอย่างอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ก็ เดี๋ยววันนี้ก็คือเมื่อกี้สั่งข้าวแล้ว ก็คือข้าวเที่ยงกินไปได้นิดเดียวเนาะ เพราะว่าทรายต้องรีบออกไปสัมภาษณ์นะคะ ก็เลยแบบรีบกินข้าวมาก แล้วก็แบบกินได้แบบนิดเดียว เฮ้ย เมคอัพวันนี้ออกมาโอเคแหละ ตอนนี้แบบสิวอักเสบอันนี้คือแบบดูดิ บวมมาก คือวันอื่นมีไม่ขึ้นนะ เพิ่งมาขึ้นเมื่อวาน ก่อนที่จะมีสัมภาษณ์งาน คือแบบเกลียดอะไรกัน ต้องแบบเลือกวันขึ้นได้แบบนรกแตกมาก แต่วันนี้ก็แบบเอ้ยแต่งหน้ามาได้ดีเลย ก็วันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะคะ คือคืนนี้ทรายตั้งใจว่าทรายจะก็คือทรายก็ต้องมีเรียนของไอ้ตัว Google Course ที่ทรายกำลังเรียนอยู่ใช่ไหม Google Certificate ก็พยายามจะเรียนให้จบนะคะ ก่อน deadline แล้วก็แล้วก็จะปั่นงานฟรีแลนซ์เนาะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็มีสัมภาษณ์ แล้วก็เดี๋ยวต้องส่งเมลไปแจ้ง เอ่อ ที่ไปสัมภาษณ์แล้วกำลังจะทำ test ว่าโอเค เราสะดวกส่งงานให้เขาวันไหนอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เออเหนื่อย ไม่รู้อะตอนแรกยังไม่เหนื่อย แต่ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยแล้ว พอไปนอนเล่นบนเตียงมา แล้วก็รู้สึกอยากนอนมากเลย ชอบเมคอัพตัวเองวันนี้มากเลยอะ คือเมคอัพลุคเนี้ยจะคล้ายๆลุคกับที่รีวิว palette Ciate London นะคะ ซึ่งคลิปลงน่าจะลงใน ไอ จี กับ TikTok ไปแล้ว แต่ว่าใน YouTube ยังไม่ลง มันมันดี มันดี มันดีลุคนี้ นี่นะคะ ก็คือปรากฏว่า iPad ซื้อมาตอนแรกไม่ค่อยได้ใช้อะไรนอกจากอ่านการ์ตูนอ่านนิยาย ตอนนี้ก็คือเอาไว้สัมภาษณ์งาน แล้วก็ขาตั้งอันนี้นะคะ เป็นโอ้ตัวลกมากเลย ขาตั้งของอันนี้ คือมันแข็งแรงมาก คือตอนแรกไซซื้อมาตั้งโน้ตบุ๊กที่ออฟฟิศ แล้วก็ออกจากงานนะคะ ก็เลยไม่ค่อยไม่ได้ใช้ขาตั้งนี้ แต่ที่ไม่เอามาแทนขาตั้งอันเก่า เพราะว่าอันเก่ามันแบบอันใหญ่กว่า แล้วมันแบบมันพอดีแล้วไง แต่ว่าอันนี้ก็คือมันจะอันเล็กกว่า มันก็จะเป็นแบบไซส์พกพาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ รู้สึกเหนื่อย
คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็ชอบกินพวกอาหารเกาหลีพวกนี้อ่ะใช่ไหม
แล้วเจ๊สวยทำยังไงถึงอยู่มาได้จนทุกวันนี้คะ
อร่อยถูกเราถึงอยู่ได้ ถ้าเราไม่อร่อยจริงเราจะอยู่ไม่ได้
ไอการกิน
ไปเผางานฟรีแลนซ์แล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปเรียน Google Course ต่อ เออส่วนพวกนี้ก็เดี๋ยวเรามาเตรียมสัมภาษณ์กันอีกวันหนึ่งแล้วก็ดูว่ามีอัปเดตจากที่ที่สัมภาษณ์ไปวันนี้ไหมนะคะแล้วก็เดี๋ยวต้องทำ เตรียมทำ test ของที่ที่สัมภาษณ์ไปวันนี้ด้วย <laughs> คือมันดูยุ่งมากเลยอะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะมาเจอกันใหม่รอบต่อไปแค่